สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เรียนกันไปหลายเรื่องแล้วนะคะ เข้าใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนกันไปแล้วบ้างนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนบทใหม่นะคะ คุณครูก็มีตัวพยัญชนะไทยนะคะ มาให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะคะจำได้หรือเปล่าว่าพยัญชนะไทยมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะนะคะ พยัญชนะไทยนะคะมีอยู่ทั้งหมด 44 ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปทีละตัวกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ ก็คือกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอผู้หญิง ดอชะดา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง และตัวสุดท้ายคือตัวหอนกฮูกนั่นเองนะคะ นี่คือพยัญชนะไทยทั้งหมด 44 ตัวนะคะ ที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ในภาษาไทยของเรานะคะ เราก็จะมีการแบ่งหมวดหมู่ของพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวเนี่ย แบ่งออกเป็นหมู่หมู่นะคะ แบ่งได้ 3 หมู่นะคะ ซึ่งเราก็เรียกว่าไตรยางค์หรืออักษร 3 หมู่นั่นเองนะคะ ซึ่งใน 3 หมู่นี้แบ่งไปได้อะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หมู่ที่1นะคะเขาเรียกว่าอักษรสูงนะคะ หมู่ที่ 2 เรียกว่าอักษรกลาง และหมู่ที่3นะคะเรียกว่าอักษรต่ำนั่นเองนะคะ และในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของอักษรสูงนั่นเองนะคะ อักษรสูงคืออะไรนะคะ อักษรสูงจะมีอยู่ทั้งหมด 11 ตัวนะคะ มีอยู่ 11 ตัวนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวที่1นะคะก็คือขอไข่ ตัวที่2ขอขวด ตัวที่3ฉอชิง ตัวที่4ถอฐาน ตัวที่5ถอถุง ตัวที่6ผอผึ้ง ตัวที่7ฝอฝา ตัวที่8สอศาลา ตัวที่9สอฤาษี ตัวที่10สอเสือ และตัวที่11ก็คือตัวหอหีบนั่นเองนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะจำได้ยากนะคะใช่ไหม จะจำยังไงนะให้หมดทั้ง 11 ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยมีวิธีจำมาให้นักเรียนได้ฝึกท่องจำกันนะคะ อยู่ 2 วิธีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ วิธีแรกนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ในคำว่าผีนะคะก็จะมีตัวผอผึ้งนั่นเองนะคะคำว่าฝากก็จะมีตัวฝอฝานะคะคำว่าถุงก็จะมีตัวถอถุงและตัวถอฐานนั่นเองนะคะคำว่าข้าวก็จะมีตัวขอไข่และตัวขอขวดนั่นเองนะคะ สารนะคะก็จะมีตัวสอเสือ สอศาลาและสอฤาษีนะคะ3สอเลยนะคะ ต่อไปนะคะให้นะคะก็จะมีตัวหอหีบ และสุดท้ายฉันก็จะมีตัวฉอชิง ครบทั้ง 11 ตัวเลยนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ นักเรียนจะได้จำได้ง่ายว่าอักษรสูงมันมีตัวพยัญชนะตัวไหนบ้างนะทั้ง 11 ตัวเนี่ยนะคะ ก็ท่องไปเลย ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีที่2นะคะ วิธีที่2นะคะก็จะมี ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐี ขวดของฉันห่อผ้าใส่ถุงฝากเศรษฐีนะคะ คำว่าขวดนะคะในตอนนี้คุณครูจะเขียนเป็นตัวขอขวดเพื่อให้นักเรียน จำได้ง่ายนะคะ ขวดก็คือตัวขอขวดนั่นเองนะคะ ของก็คือตัวขอไข่ ฉันก็คือตัวชอชิง ห่อก็คือตัวหอหีบ ผ้าก็คือตัวผอผึ้ง ใส่ก็คือตัวสอเสือ ถุงก็คือตัวถอถุง ฝากก็คือตัวฝอฝา ส่วนเศรษฐีนะคะคำว่าเศรษฐีจะมีพยัญชนะอยู่ด้วยกัน3ตัวเลยนะคะก็คือตัว สอศาลา สอฤาษีและตัวทอฐานนั่นเองครบทั้ง11ตัวเลยนะคะ นักเรียนก็เลือกเอานะคะระหว่าง2วิธีนี้จะเลือกจำวิธีไหนก็ได้นะคะเอาตามความสะดวกของนักเรียนเลยนะคะ เราก็ได้วิธีการจำกันไปแล้วนะคะคราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาชมตัวอย่างคำที่เป็นอักษรสูงกันนะคะมาดูว่ามันมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย คำแรกนะคะฟึบมาแล้วนะคะนี่คือคำว่าอะไรเอ่ย คำว่า ผีเสื้อนั่นเองนะคะผออีผีสอเอือเสือไม่โทเสื้อนะคะก็จะมีตัวผอพึ่งแล้วก็สอเสือนะคะต่อไปนะคะ มาแล้วค่ะคำนี้คำว่าอะไรเดาได้หรือเปล่า คำนี้คือคำว่า ข้าวสวยนั่นเองนะคะ ขออาวอขาวไม่โทข้าวสออวยอสวยข้าวสวยนะคะก็จะมีตัวขอไข่แล้วก็ตัวสอเสือนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาแล้วนะคะคำนี้ก็คือคำว่า ขวานนั่นเองนะคะขอวออานอขวาน คำต่อไปเลยนะคะ คำนี้ก็คือคำว่า เสือนะคะสอเอือเสือนะคะก็คือตัวสอเสือ ต่อไปนะคะ คำนี้อะไรเอ่ยใครตอบได้ คำนี้ก็คือ ถุงนั่นเองนะคะถออุงอถุงตัวถอถุงนะคะ มีอีกไหม อ้าวคำนี้เป็นคำกริยา เราเรียนคำกริยาไปแล้วจำได้ไหมคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการต่างๆใช่ไหมคะตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำท่าทางยังไงนั่งอ่านหนังสือแล้วก็ ง่วงเหงา หาวนอนนั่นเองนะคะหออาวอหาวนะคะก็คือตัวหอหีบนะคะ คำต่อไป คำนี้นะคะก็คือผ้านั่นเองนะคะผออาผาไม่โทผ้าตัวผอผึ้งนะคะ หมดไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างคำนะคะทีนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่านักเรียนมาช่วยคุณครูหาหน่อยซิว่าอักษรสูงมันอยู่ตรงไหนนะ นะคะมาดูที่คำแรกคู่แรก ช้างกับ หอย ช้างกับหอยคำไหนเอ่ยที่เป็นอักษรสูง ตอบได้ไหมคะ คำที่เป็นอักษรสูงก็คือคำว่า หอยนั่นเองนะคะหออยหอยตัวหอหีบนะคะต่อไป ไข่ และ ไก่ ไข่กับไก่คำไหนเอ่ยที่เป็นอักษรสูง คำไหนคะ คำที่เป็นอักษรสูงก็คือคำว่า ไข่นั่นเองนะคะตัวขอไข่นะคะต่อไป ชิง และ เป็ดนะคะระหว่างชิงกับเป็ด ตัวไหนหน้าที่เป็นอักษรสูงนะคะ คำที่เป็นอักษรสูงก็คือคำว่า อะไรตอบพร้อมกัน คำว่า ฉิ่งนั่นเองนะคะ มาดูที่คำต่อไปเลย คำแรกนะคะคำว่าเลื่อยนะคะ คำที่สอง ศาลานะคะ ระหว่างเลื่อยกับศาลาคำไหนหน้าที่เป็นอักษรสูงนะคะตอบพร้อมๆกันเลย ตอบว่า ศาลานั่นเองนะคะตัวสอศาลานะคะ ต่อไป มาแล้วคำที่หนึ่งคำว่าผึ้งนะคะ และคำที่สองคำว่าลำไยนะคะระหว่างผึ้งกับลำไยคำไหนหน้าที่เป็นอักษรสูง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะคำที่เป็นอักษรสูงก็คือคำว่า ผึ้งนั่นเองนะคะผออึงอผึ่งไม่โทผึ้งตัวผอผึ้งนะคะ หมดแล้วยังเอ่ยนะคะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีการบ้านนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนนะคะ เลือกคำที่เป็นอักษรสูงนะคะ มาแต่งประโยคให้ได้ 5 ประโยค 5 ประโยคเท่านั้นนะคะ นักเรียนจะทำลงไปในสมุดหรือว่าในกระดาษก็ได้นะคะ ให้เลือกคำที่เป็นอักษรสูงเท่านั้นนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ มีคำว่าเข็ม เต่า ปากกา เตาอบ ถ้วย เสื้อผ้า เศรษฐี ทะเล ท้องฟ้า แล้วก็ฝุ่นนะคะ คำเหล่านี้มีคำไหนที่เป็นอักษรสูงบ้าง เลือกมาให้ครบ แล้วนำมาแต่งประโยคให้ได้ 5 ประโยคนะคะ นี่คือการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ